สวัสดีค่ะ ตอนนี้สาววินเทจกกอกก็มาถึงตลาดแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็มาเปิดตั้งร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตลาดนัดคลองถมอยู่ที่บ้านวังยางนะคะ <coughs> ก็ตอนนี้ก็มาถึงตลาดนัดเรียบร้อยแล้วค่ะ เปิดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดเข้ามาชมมาติดตามก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะ ในวันพฤหัสและวันศุกร์นะคะ สาวกกอกจะไม่ได้สาววินเทจกกอกจะไม่ได้มาขายของนะคะ อาจจะได้ไปทำคลิปที่กกอกก็ได้นะคะ ท่านใดเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากท่านใดที่มากดตามให้สาววินเทจกกอกนะคะ ก็ขอขอบพระคุณอย่างมากนะคะ ตอนนี้สาววินเทจกกอกก็มาเปิดร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครมาซื้อเลยนะคะ เพราะว่าสาววินเทจ เพิ่งเปิดร้านเสร็จแล้วก็น่าจะขายประมาณสัก4 โมงบ่าย 3หรือเปล่าประมาณนี้หรือ4 โมงประมาณนี้นะคะ ยังไม่มีลูกค้ามาซื้อนะคะบรรยากาศก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเปิดมา ตั้งร้านเปิดร้านขายของแต่ยังไม่มีลูกค้าก็แค่มาเร็วเพราะว่าถ้าเรามาช้าเราก็จะไม่สามารถเอารถเข้ามาข้างในได้นะคะ มันก็จะเข้ามายากนะคะ ก็ตอนนี้ก็มาเปิดร้านเรียบร้อยแล้ว แต่ก็รอลูกค้ารอขายนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากท่านใดที่มากดไลค์กดติดตามให้สาววินเทจกกอกนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะ ประมาณวันน่าจะเป็นประมาณ พฤหัสศุกร์นะคะ สาววินเทจกกอกไม่มีนัดที่จะลงนะคะ อาจจะได้ไปอยู่ไปกกอกนะคะ อาจจะได้ไปทำคลิปอยู่นะคะ FC ท่านไหนคิดถึงสาววินเทจกกอกก็ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะ สาววินเทจกกอกต้องมาทำหน้าที่นะคะ มาขายของมาขายชูชีนะคะ ต้องมาหาเงินนะคะ สาววินเทจกกอกมีภาระหน้าที่ต้องทำนะคะ มีภาระหน้าที่ต้องมาหาเงิน จ่ายค่าเช่าบ้านจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ สาววินเทจต้องมาหาเงินนะคะ ถ้าสาววินเทจว่างสาววินเทจก็จะไปทำคอนเทนต์อยู่บ้านกกอกเหมือนเดิมนะคะ ก็อาจจะเป็นประมาณพฤหัสหรือศุกร์นะคะ สาววินเทจกกอกก็จะไปทำ คอนเทนต์อยู่ที่บ้านลุงพลนะคะ แต่ตอนนี้ <laughs> สาววินเทจกกอกมาหาเงินค่ะ มาทำหน้าที่นะคะ มาหาเงินเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่สามารถที่จะอยู่กกอกนะคะ ก็อาจจะไปไปมามานะคะ วันไหนสาววินเทจกกอกว่าง สาววินเทจก็จะไป อยู่บ้านลุงพลเหมือนเดิมนะคะ แต่ตอนนี้ สาววินเทจกกอกก็มาอยู่ที่ตลาดนัดบ้านวังยางนะคะ ก็ห่างจากบ้านสาววินเทจประมาณสัก 20 กิโลนะคะ ก็มาตื่นเช้ามาสาววินเทจก็ทำซูชิแล้วก็มาขายที่ตลาดนัดนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ ท่านใดที่กดไลค์กดติดตามสาววินเทจกกอกนะคะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เดี๋ยวสาววินเทจจะไปในวันพฤหัสหรือวันศุกร์นะคะ อาจจะไป2 วันนี้อาจจะไปทำคอนเทนต์อยู่ที่บ้านลุงพลนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ไปค่ะเพราะมีนัดอยู่ แต่พรุ่งนี้สาววินเทจก็ไม่ได้ไปเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้ไปขายของนะ เพราะว่าไม่มีนัดลงนะ สาววินเทจไปขายที่เหล่าปอแดง แต่เหล่าปอแดงเขามี เหมือนว่าเขาปิดตลาดหรือเปล่า อาจจะมีโควิด-19 หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่สาววินเทจไม่ได้ไปค่ะก็ปิดตลาดนัดพรุ่งนี้สาววินเทจก็หยุด แต่จะไปทำหน้าที่จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ ไม่สามารถไปที่กกอกนะคะ แต่จะไปกกอกประมาณวันพฤหัสหรือวันศุกร์เพราะว่าสาววินเทจหยุด2 วันพฤหัสกับศุกร์นะคะ สาววินเทจก็จะได้ไปที่บ้านลุงพลนะคะ อาจจะได้เจอ FC หลาย ๆ ท่านนะคะ ท่านใดที่มาแล้วก็กดติดตามกดไลค์ให้สาววินเทจกกอกด้วยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะ ขอบพระคุณท่านใดที่กดแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ นี่สาววินเทจก็จะอยู่ที่ <coughs> ตลาดนัดคลองถมบ้านวังยางนะคะ FC ท่านไหนอยากติดตามหรือว่าอยากชิมซูชิสาววินเทจก็มาได้นะคะ ที่ตลาดบ้านวังยางนะคะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย